สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับทรายอีกครั้งนะคะ จากบริษัท โอต้า เอนจิเนียริ่ง ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีค่ะทรายก็พามาดูงานติดตั้งเครื่อง CNC HISION VMC 850 ค่ะ ที่ทางลูกค้าได้ให้ความสนับสนุนแล้วก็ไว้วางใจทีมงาน โอต้า เอนจิเนียริ่ง ของเราค่ะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็เป็นโรงงานขนาดใหญ่ที่มียอดขายเกินกว่า 100 ล้าน แล้วก็มีแผนการลงทุน 10 กว่าล้านในปีนี้ค่ะ เลือกมาลงทุนกับเครื่องจักร CNC ค่ะ นะคะ เพราะว่าที่ทางโอต้านะคะ ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นแค่ 2.5% ค่ะ ซึ่งถือว่าถูกมากๆเลย ถูกกว่าธนาคารแล้วก็ถูกกว่าไฟแนนซ์ทั่วๆไปอีกด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่มีความสนใจหรือว่ามีแผนที่จะลงเครื่องจักรนะคะ กับเครื่องจักรก็ สามารถใช้นามบัตร 1 ใบนะคะสามารถมายื่นกู้กับทาง โอต้า เอนจิเนียริ่ง ของเราได้เลยค่ะ ถ้าพี่ๆคนไหนมีความสนใจอยากจะสอบถามเพิ่มเติม ก็สามารถโทรมาตามเบอร์ที่ให้ไว้หน้าเพจหรือว่าสามารถทักมาทางเพจ inbox ของเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะทรายก็ขอฝากบริการโอต้าห่วงใย online service ฟรี 24 ชั่วโมงค่ะ ถึงแม้ว่าท่านนะคะจะไม่ได้เป็นลูกค้าโอต้ามาก่อน หรือว่าไม่ได้ใช้เครื่อง HISION นะคะ ก็สามารถที่จะใช้บริการของเราได้เลยค่ะ วันนี้ทรายก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทรายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ